ครับวันที่ท่านเคยได้เจอกันในทางคําวีดีโอสั้นๆหรือเรียนภาษาไทยกันตัดๆๆที่วิทยาบริจ2เวลาเที่ยงหน้าเวลา10:00น.นะก็ไปเจอกันในคลิปนี้นะวันอังคารวันอังคารที่10กันยายนปัจจุบันย่อที่13ខែកញ្ញាรายสังคมไปโรงก็ เดือนเดือนในเดือนสิบขายพัตตบดบ้างดูตีแปรขยพัตบดปีขาหางขาให้บานไมเลยในมาดิตามปนวันขามาดิซามกันกรอบเป็นวันไร้สามข้าปเราให้ไมล์สิบให้กอนใ้มาอ๋อมาอ๋ให้บานน้ามันจะบุญเที่ยงเวลาสิบตอนาราจสุดสุดดีวัดต่นดีต่อเทีวงจ้างจ้ามาพิศราย ครับอูจารย์มีໃສ່ຍໍບໍ່ວາວວາວອັນນີ້ວາວວາວນຶກດິສາຄາຍດັກນີ້ກາຍຄົງຄົງແຈນະດືເປົາເຈຄົງຄົງອັນນີ້ເຮົາວາວອັນນີ້ກໍວາວແຫຼະອັນຄົງກໍວາວແຕ່ດິສາລາຫຍັງອີກນີ້ສະປິກບາຄືສະປິກແຈອ່າວາວຈາມາເປດໄຂດາຜູ້ຈາມີໃສ່ຍໍບໍ່ອ່າການເປັນພາສາອີ່ຫຍັງอ่ะເປັນພາສາອີ່ຫຍັງນະ อีหยังอ่ะตอนโน้ด้นะเป็นยังล้างอีหยังอ่ะตอนโน่ป็นยังบอกแต่ไคซอีหยังอีหยังอ่ะตอนโนนะจังอีหยังนะบอกเป็นอย่างนะบอกเป็นหยังนะอย่างนี้อันนอีษานี่ล้างอะไรบอกเป็นหยางบอกเป็นหยังเนี่ยว่าภาษาอีหยังนะทีนี้ภาษา A จะเรียบปนภาษาอะไรเจ้เ้มืออันนี้อันนี้ก็คือการชายการชายกับพระบอกอะารเลยใช่หราบ คำไทยที่ไทยมีรากติดไทยถึงก็หลอกมายูมีดารื้อตราเพชรไทยเอต่าเสียงเสียงอ่ะมีอ่านเสียงอ๋อบ่บอกป่าเสียงต่อมั้ยยืนเตอตอเนี่ยថ្ងៃนี้ยืนเตอตอได้นะ and old become อตอฉันปลายละชั่วชั่วบ่ให้นึกประไกให้นึกประชันยูประไกยูฉันเด้เถียงกันทําไมอ่ะประไกคือคือไอ้ชูคือคือไอ้ เดมายมายลกนี้บยอดนทีเออทีมคอปันอเทียงเทียงแล้กกาคอน่คอนคอปันอนลังกับสเนี่ยเนี่ยอนอนกบสายยบอกสายบ้าบ้าอดูพอยืนจังงาพอยืนจังเออ็นไดผู้ชายคนนี้อนใหญ่นีอใหญ่นี่อึตอนะบอกบ้าอนคน้น้าจะมาเมืาแดูอัน

ຕົກຝ ानि មានຫນຶ່ງໂຕທີ່ກ້າຈົກນິບກ້າດເວລາຊັນຕົກຝາເວລາອີ່ຫຍັງກໍມັນກ້າຕົກຝາກ້າເຈັ່ນຊື້ຊື້ອີ່ເຊີປອກກ້າດດີ້ກ້າກ້າຢູ່ຊ່ຽສຈັນປອກກ້າດຢູ່ຊ່ຽມດາຍບາດຖືກບໍ່ອໍດາບຊ່ຽມອັນນັ້ນໃຫ້ໃຫ້ເຂັນໄມ້ຕົກຝາຕໍ່ອັນຫນຶ່ງທີ່ນລໍຂໍຢ້ອງ ยีงเงีะยประตูไทยรอคอยที่มอเปียดรอคอยรอท่าเนี่ยรอา<ม>่ารอท้าเปวิ่งมันรงจำยืนคอยขาคอย้าน,นี่ก็รุงจำได้เปวี่งออรุงจำยืเนเต้ตเนะก,ก,นก,นกน็มันตาชเป้แต่รูปใจอเปไปวิ่รลงกางง่ายรทานีีคือกกะนึงมีกลางเนี้ยรียมัน๊กไปยนะครับรอ่าเห็นไหมรอขาคอยขาเช่นอันนี้เป็สลา,าเปรอ่านะบอก อลทาเจ้าวมีแอ็กตัวแรู้จำเอาทบอเทียงหรือีอานตราตัวหนึ่งทามัดอากะท็อปเทียงไก่กเนี้ยหรอบเทียงเป็นประจันี่าอย่างงยาเทียงกันเลยกรมไก่มีไอ้สกี้ยไอ้อท่าททททีวีกันกันแย่อันนี้ปิดร้อนนะโดยจานานนนา่นนจะหักตีใหญ่ใหญ่ใหญอย่างเนี้จะตายอยงเนี้ิดร้อนจงไงบ่ เช่งยินดักเอามาฮะที่จังได้ฮะประโยคน์ยีกันแลยป่าอันนี้นะเป็นของกัมมินฮะเดียวกันชิจุดจุชจุหมายนะเดียวกันดุกีดุกนี้นะอกยังอาตปาพุดกันหมายตรงี้เยังอายปลาพุยกันยังอายปาเมื่อกันเหมือนกันป่ะหมายตรงนียังยังอายปาเดียวกันกับบางแหย่พูภาษากัมมินเดียวกันพูดภาษากัมมินพุดกันพูดภาษากัมมินเมือนกันเน ยังลงดังแค่นี้ป้ายาต่างกันเลยกงประกอบกัช่วงนี้ช่ยอะกุ๊ช่วงไม่ไอ้ก็ไม่ต้องเทียงคอปันปันมันไปกักใครตั้งแต่ไปก็กับฉันนิวเมทเราะเรื่องรอดโรนดีแตเขาก็ออกป้าเจก็หลอนมอดอ้อป้าเจงมอดถ้าบอกป้าออกป้าหลอนมอดมาทักทียมกับเราหมอกับเก๊ยอยู่ បាក់កែកថានេះប្រុសពីរីតែ៣ខែចែកខ្ញុំឯងនេះ5ឆ្នាំមកចែកតែបោកគេតែកាបានថាឈ្ងៀងអាឈ្ងៀងណាស់รอខោเจ้าอยู่ពីทุกวันបានេះរួមដែររួមចាំអូមណាស់រอរាល់ថ្ងៃនេះរាល់ថ្ងៃทุกวีทุกวันនេះបាมีปากมีปากเสียงមានมดលេងបានេះมีจําលោះដូចយើងបានប្រែងប្រួនមកប្រួនក៏ល្អ ุงงก็ลอบอกสุโเนี่ยชอบสลักมาเกี่ยนนงสลกฟังยังตลัเท้าวยุงสุโนีัยกี่ภาาเสียงนะบอกบ้าเชียงบ้าเสียงนะเออการคือเทียงเทียงปันประจักบาช่วงนี่ยังดำับ้าคาถาทัดที้งการวันเวลาตุวลาใช่ไหม้าจารย์อุโขดัยเราไงนีเด็กเชียงนอกราบ